ฉันพยายามที่จะหยุดแล้วนะ แต่ก็ชนกับนายจนได้ ฉันคิดว่าฉันคงวิ่งเร็วไปหน่อยอะนะ <laughs> นี่มันนายมันคือโซนิกเดอะเพจฮอกนี่หว่า
Come on now, race!
เอาละครับทุกคนสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่ง mod ที่น้องๆขอมาแบบเยอะมากๆนะฮะ ก็คือเวอร์ชัน HD อีกครั้งนะครับ แต่ว่าคราวนี้นะฮะ Boyfriend มาเจอกับตัวละครชื่อดังระดับโลกเลยนะ แล้วก็ตัวละครในตำนานนะฮะ นั่นก็คือเจ้าโซนิกเวอร์ชัน HD นั่นเองครับ แต่ว่าคราวนี้ไม่ใช่ Sonic EXE เลยนะ <laughs> ที่ผ่านมาเราจะเจอ Sonic EXE ไปกันเยอะมากๆเลยนะฮะ แต่ว่าคราวนี้เป็นตัวละครโซนิกที่ Boyfriend ถือว่าเป็นไอดอลของเขาอีกคนนึงนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปตอนที่พี่ลงนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนเหมือนเดิมนะครับ มาถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าที่ Story Mode กันเลยครับผม มาพอเราเข้ามาใน Story Mode ให้เราไปที่ week สุดท้ายนะฮะ มันก็จะได้เจอกับโซนิกนะฮะ ต่อจาก Date Week เลยนะมามีทั้งหมด 4 เพลงนะสำหรับคลิปนี้ แล้วก็จะมีฉากตายครบทุกแบบนะฮะ ลองดูกันนะ มา เฮ้ย เพื่อน นายได้สติหรือยังเพื่อน เอ้ย เออถือไมค์อยู่ได้ไงวะ <laughs> โอ้เกิดอะไรขึ้นทำไมผมถึงมาอยู่ข้างนอกเนี่ย ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้นายกำลังอยู่ในสนามของฉันนะ เจ้าเพื่อนตัวน้อย ฮะ ขอโทษทีนะ แต่ว่านายกำลังขวางทางวิ่งประจำวันของฉันอยู่อ่ะ ฉันพยายามที่จะหยุดแล้วนะ แต่ก็ชนกับนายจนได้ ฉันคิดว่าฉันคงวิ่งเร็วไปหน่อยอะนะ ว่าแต่นายโอเคไหม นายดูไม่เป็นไรมากนี่ใช่ไหม <laughs> นี่มัน นายอย่ามาทำอย่างนี้สิ นายทำเหมือนนายอยู่ดีๆก็โผล่มาแล้วก็ทำเหมือนทุกอย่างมันปกติดีอะ นายมันคือโซนิกเดอะเพจฮอกนี่หว่า ใช่ และฉันก็ไม่ใช่ใครที่พิเศษพิโสนะ ฉันแค่คนคนหนึ่งที่ชอบอะไรชิวๆแล้วก็ทำสิ่งดีๆน่ะ นายเนี่ยนะไม่ใช่คนพิเศษ นายช่วยโลกไว้นะในหลากหลายเหตุการณ์เลย แล้วนายก็วิ่งเร็วยิ่งกว่าเสียงอีก นี่ขนาดฉันยังไม่ได้พูดถึงวีรกรรมอะไรมากมายที่นายทำอีกมากมายเลยนะ ไหนจะพลังซูเปอร์ไซย่านั่นอีก โอ้บรและแค่นั้นยังไม่พอนะ นายยังทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบแก้ผ้าด้วย โอ้โหโคตรเจ๋งเลย <laughs> โซนิกแก้ผ้าว่ะ เออมันก็ใช่นะ มันก็เหมือนแบบไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะ โห ถ้านายพูดขนาดนั้นนะ ก็ได้ ฉันคิดว่าฉันก็คงเป็นใครพิเศษคนหนึ่งอะแหละ เฮ้ ฉันนะอยากเป็นเหมือนนายมาตลอดเลยโซนิก ตั้งแต่ฉันยังเด็กแล้ว นายคือไอดอลของฉันเลยแหละ ฉันไม่เคยนึกเลยนะว่าฉันจะได้พบกับใครบางคนแบบเธอเนี่ยวันนี้ช่างแปลกดีจริงๆจะว่าไปนายชอบทำอะไรงั้นเหรอ เอาจริงๆงั้นเหรอ ผมชอบแรปครับ มันเป็นสิ่งเดียวที่ผมทำมาตลอดในหลายๆเดือนที่ผ่านมา ก็กำลังฝึกฝนอยู่อะครับ คุณรู้ไหม โอ้ดีเลยฉันก็ชอบแรปนะปกติฉันก็ฝึกอยู่สม่ำเสมอเลยแหละและฉันก็ชอบทำแบบฟรีสไตล์นะตอนที่ฉันเบื่อๆเนี่ย เย่ๆผมเหมือนเคยเห็นในโฆษณาบางชิ้นมาก่อนนะเอ้ยผมอยากจะรู้แล้วว่ามันไม่ใช่แค่บลัฟกันน่ะ ฮะโฆษณางั้นเหรอนั่นอาจจะไม่ใช่ฉันนะจริงๆฉันเกลียดการพูดท่ามกลางสาธารณชนแล้วก็เรื่องราวอะไรทำนองนั้นมากเลย แต่ว่าถ้าเกิดนายอยากจะแรปกับฉันนะมาเรามาชิลกันลุยกันเลยฉันก็มีเวลาว่างพอดี เอ้ยมาแล้วนะ <laughs> ฉากนี้ตัวละครเพียบเลย เอาจริงๆพี่จำชื่อตัวละครไม่ได้แล้วเนี่ย จำได้แต่โซนิกกับเทล ตัวอื่นชื่ออะไรกันบ้างน้องๆพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะฮะ <laughs> ที่โต๊ะดีเจเป็นไอตัวร้ายตัวนั้นแบบเล่นด้วยใช่ตัวร้ายใช่ไหม นี่มันเพลงในตำนานนี่หว่า ไม่ได้ฟังเพลงนี้มานานมาก โต๊ะดีเจเขียนด้วย Come in bad boy เอ้ยได้ว่ะได้ว่ะเพลงเพลินดีนะ ชอบท่าโซนิกอ่ะน่ารักดี หล่อเชียว มา เออ เอ้ยเพลงเพลินดีนะ <laughs> เอ้ยเพลงแรกเพลินมากชอบชอบ โอ้ โอ้ยพระเจ้าช่วยโอ้ เหนื่อยฉันรู้นะว่านายเนี่ยวิ่งเร็วมากเลยแต่ว่านี่นายแลบเร็วเหมือนกันนะเนี่ยพระเจ้า นี่ฉันเกือบจะหายใจไม่ทันเลยนะโอ้ย ฉันจำอันนี้ได้เสมอนะฉันคิดถึงเพลงนี้เสมอเลยแหละตอนที่ฉันวิ่งเนี่ย แล้วนอกจากนั้นนะฉันก็พานายจบเพลงจนได้เห็นไหม แม่ฉันอยากที่จะอยู่ระดับการสร้างสรรค์ผลงานเพลงแบบนี้จังเลย ก็นะถ้าเกิดนายที่คอยไล่ล่าเหล่าผู้ร้ายอยู่เสมอเนี่ยบางทีนายก็ต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่จะผ่อนคลายนะ มันช่วยให้นายถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะ มันก็ตลกดีนะเราสองคนเนี่ยแรปเพื่อเป้าหมายที่แตกต่างกันเลย นายแรปเพื่อจะหนีแต่ฉันแรปเพื่อความ entertain แล้วก็หม้อสาว หม้อสาว นายแรปเกี่ยวอะไรกับหม้อด้วยฮะ หม้อมันไว้ทำอาหารไม่ใช่เหรอ และบอยเฟนก็คิดนะครับ โอ้พระเจ้าช่วย เขานี่ช่างซื่อจริง ๆ เลย เขาก็เหมือนกับฉันเลยนะที่จริงอะ เฮ้ยเพื่อน ฉันไม่เคยได้รู้ชื่อของนายเลยนะ ชื่อของฉันคือ BF เหมือนบอยเฟนไงล่ะ โอเค งั้นฉันเรียกนายว่า B แล้วกัน มันง่ายแล้วก็ตรงจุดเลย เอาล่ะ B มาดูกันว่าเพลงนี้นายสามารถตามฉันทันนะ ลุย เดี๋ยวก่อนสิเพื่อน เอ้ยทำอะไรอะรอฉันก่อนเถอะเว้ย ก็ว่าทำไมต้องรอ เริ่มวิ่งแล้วนะเพลงที่สอง เอ้ย แต่เอาจริง บอยเฟนวิ่งทันด้วยวะ <laughs> เอ้ยมาว่ะเฮ้ยพี่ว่าเขาทำฉากนี้ดีนะเขาจะทำมาก เจอโซนิกทั้งทีใช่ไหม เราจะแรปเฉยๆได้ไง เราต้องวิ่งไปแรปไป เมื่อกี้มีบอยเฟนสะดุดสะดุดด้วยนะ ดูดิ <laughs> มันเป็นท่าตอนกดพลาดใช่ไหม เดี๋ยวตอนท้ายทำให้ดูนะฮะ เจ๋งดี มา เฮ้ย คนทำมอดนี้ทำดีนะเนี่ย มา
You're pretty good. But can you kick it?
เฮ้ย <laughs> นึกถึงพวกแบบที่ ไทบาร์เลตเตอร์แมนอะไรพวกนี้ เมื่อกี้โซนิกชมเนี่ยเว้ย บอยเฟนนายก็เจ๋งเหมือนกันนี่ แหม เอ้ย ได้ว่ะ ทันอยู่ทันอยู่
Show me what you got, little dude.
เอ้ย มันพูดเนี่ยว่าแสดงให้ฉันเห็นสิว่านายมีอะไรดี ได้ บอยเฟนจะโชว์ให้ เอ้ย มาดิครับ โอ้ยพลาดจนได้ โอ้ย เอ้ยชอบตอนพลาดมันเจ๋งด้วยเป็นวงแหวนแตกออกมา <laughs> เหมือนเกมโซนิกเลย เอ้ยเอาอ่ะ เอ้ยโซนิกเพื่อนยากฉันก็ไม่รู้ว่าฉันสามารถวิ่งไปกับนายได้ไงเนี่ยตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้ฉันเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วฉันเหนื่อยมากเลย ถ้างั้นนายจะมาวิ่งกับฉันทำไมล่ะตอนนี้นายอยู่โลกของฉันนะแล้วนายก็กำลังเหนื่อยด้วย ขอโทษนะที่ต้องคุยกับนายแบบนี้แต่ว่าอะไรพานายมาที่นี่นะฮะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฉันมาที่นี่แต่ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันสุดยอดเลยล่ะฉันชอบมากเลย สมัยที่ฉันยังเด็กนะฉันมองดูโซนิกเป็นตัวอย่างเสมอเลยในความกล้าหาญแล้วก็ความแข็งแกร่งของนายที่นายมีเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแค่ไหนก็ตามนายก็แก้ปัญหาเหล่านั้นโดยที่ไร้ความกังวลนายคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยในขณะที่ฉันทำไม่ได้ ฉันเองก็อยากจะช่วยผู้คนมากมายเหมือนกันและฉันก็ต้องการที่จะแข็งแกร่งสำหรับแฟนของฉัน แต่ว่าทุกครั้งที่เธออยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีฉันนี่ไร้ความสามารถตลอดเลยสิ่งที่ฉันสามารถทำได้ก็มีเพียงแค่แรปร้องเพลงแล้วก็ความหวังที่จะชนะ พอกันทีกับความอ่อนแอโซนิกฉันอยากจะแข็งแกร่งแบบนายแล้วก็ปกป้องคนที่ฉันรักเอ้ยน่ารัก ฉันเข้าใจนายนะบีแต่นายต้องเข้าใจนะว่าการทำงานของฉันเนี่ยโอ้โหมันซับซ้อนมากกว่าการที่จะต้องคอยต่อสู้กับดราม่ามากมายนะ <laughs> เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดที่จะทำให้นายแข็งแกร่งแล้วก็ก้าวข้าม limit ของตัวเองได้นั่นก็คือการผลักดันตัวเองให้เกินขอบเขตซึ่งนายก็รู้ว่าขีดจำกัดนั้นมันไม่มีอยู่จริงหรอก ได้เลยฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างมาเพียงแค่นายบอกมาว่าฉันต้องทำอะไร ยังวิ่งกันต่ออยู่ เอาว่ะ ถือว่าเป็นมอดที่ความหมายลึกซึ้งดีนะครับ น่ารักดี เอาว่ะ ชอบตอนบอยเฟรนกดพลาดอะวงแหวนเพียบเลย
Come on now, race!
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย แปลงร่างกลางเพลงเฉยเลย เอ้ยทำดีแล้วเหมือนวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ ดูฉากด้านหลังดิ เอาเว้ยโซนิกซุปเปอร์ไซย่ามาแล้วนะฮะ มา เอ้ย เอาว่ะ แต่บอยเฟนนี่ก็สู้ได้หมดนะ <laughs> เอ้ยเจ๋งอะเจ๋งชอบชอบ Yeah วู้ เอ้ยมอนนี้ทำดีนะ เฮ้ย อันนี้คือบอยเฟนแปลงร่างด้วยเหรอ <laughs> บอยเฟนซุปเปอร์ไซย่าก็มาว่ะเวอร์ชันนี้ เออทำดี เหมือนอารมณ์แบบเหมือนตามเนื้อเรื่องนะ พยายามก้าวข้ามขีดจำกัดกันนะครับ แล้วโซนิกพยายามสอนให้บอยเฟนก้าวข้ามขีดจำกัดนั้นด้วยนะ เออทำดีนะเขาทำเนื้อเรื่องให้มันเข้ากับ เพลงให้เข้ากับตัวเกมดี เออ ลูกศรเร็ว <laughs> มา เอ้ย เอาว่ะ อย่างชอบเลยเฮ้ยเจ๋ง เฮ้ย ฉันประทับใจในตัวนายมากเลยนะ นายนี่สามารถตามฉันทันได้ตลอดเลยนะ โดยที่ไม่ค่อยพลาดเลย โครม ชน <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว บอยเฟน ช่างมันเถอะ <laughs> เพิ่งชมไปหยกๆ ชนตายแล้วล่ะ เอ้ย เจ้าหนู ฉันไม่รู้นะว่าตอนนี้นายยังได้ยินฉันอยู่หรือเปล่า แต่ว่าฉันคิดว่านายควรที่จะอยู่กับการแรปเท่านั้นนะ อย่ามาวิ่งแบบนี้อีกเลย <laughs> การที่จะเป็นฉันเนี่ยมันไม่ง่ายนะ หรือความหมายก็คือการที่นายเนี่ยพยายามจะไปเป็นใครคนอื่นเนี่ยมันยาก มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดหรอกนะ กับการที่เราต้องการทำอะไรเพื่อคนอื่นน่ะ อย่างไรก็ตามมันก็โอเคนะ ถ้าเกิดเราจะยอมรับว่าเราไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คนอื่นได้มากกว่านั้น อย่างไรก็ตามนายก็ยังคงสามารถที่จะแข็งแกร่งแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นได้ โดยปราศจากพลังพิเศษ หรือความเร็วเหนือเสียง รวมทั้งความแข็งแกร่งทางร่างกาย ฉันไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับนายนะ แต่ว่าฉันพนันเลยว่าผู้คนในชีวิตของนายเนี่ยจะต้องได้เห็นความแข็งแกร่งของนายเพียงพอแล้วล่ะ สักวันหนึ่งในอนาคตนายจะต้องพัฒนาขึ้นไปจนถึง limit ของนาย แต่ว่าตอนนี้ยังเร็วเกินไปนะ เดี๋ยวฉันต้องไปแล้วล่ะ แต่ว่าฉันภูมิใจในตัวนายนะ ที่มาได้ไกลขนาดนี้ มาเดี๋ยวฉันหยิบเหรียญให้เพื่อรักษานายก่อน <laughs> หยิบเหรียญเอาอ่ะเก็บเหรียญใช่ไหมโซนิกเก็บเหรียญเนี่ยรักษาพลังชีวิต โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่นะ นี่ฉันฝันมาตลอดเลยงั้นเหรอ จริงๆฉันก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นสินะ มันไม่เคยเพียงพอเลยใช่ไหม ที่รักมานอนต่อเหอะเมื่อกี้ฉันฝันร้ายด้วยแหละน้ำลายไหลด้วย <laughs> เอ๊ะ แล้วบอยเฟรนก็คิดนะครับว่าถึงแม้ฉันอาจจะยังไม่แข็งแกร่งเพียงพอในตอนนี้แต่ว่าถ้าเกิดฉันแข็งแกร่งเพียงพอสำหรับเธอฉันคิดว่ามันก็คงเพียงพอแล้วล่ะน่ารัก ขอบใจนะโซนิกฉันว่าที่ฉันฝันเรื่องนี้มันต้องมีเหตุผลแน่นอนแต่ว่าสมองฉันตอนนี้มันเหนื่อยล้าเหลือเกิน ถ้างั้นฉันคิดว่าฉันควรที่จะนอนพักสักหน่อยนะ ทำไมฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเลยเอ้ยฉันกำลังนอนทับอะไรอยู่เนี่ยเฮ้ยนี่มันวงแหวน เดี๋ยวก่อนนะนี่มันแหวนของฉันเองนี่หว่าช่างมันเถอะฉันคงคิดมากไปเอง ฉันคิดว่าเดี๋ยวฉันคงตื่นขึ้นมาแล้วเดี๋ยวได้ไปอยู่ใน Chaos Garden แน่เลยเอ้ยทุกคนดูสิครับฉากนี้เขาทำได้น่าสนใจมากนะมีแผ่นเกมโซนิกอยู่ด้านหลังนะเห็นปะแล้วก็พูดออกมาจากจอทีวีนะเอ้ยไปเดี๋ยวไปเพลงโบนัสกันนะฮะ Happy Time ระดับ 5 นะไป ซึ่ง Happy Time เนี่ยจะเป็นการต่อสู้ระหว่าง Chaos Garden vs กับ Sonic GameCube นะครับมาไปดูกัน อันนี้คือบอยเฟนตื่นขึ้นมาแล้วกลายเป็นตัวนี้ <laughs> ไอตัวนี้มันคือตัวอะไรในเกมโซนิกนะพี่จำไม่ได้แล้วลืมไปหมดแล้วเนี่ยเอาจริงๆ <laughs> น้องๆจำได้ก็พิมพ์บอกพี่ได้นะครับ มาแชร์ข้อมูลกันนะฮะ น่ารักชอบอ่ะ เขาวาดโซนิกได้สวยดีนะพี่ว่า เออ Yeah เออ เออ Yeah. ตึ๊ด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  เพลินมากเลยเพลงนี้ Yeah <laughs> เพลินเพลินเพลิน มาครับผมเดี๋ยวสำหรับส่วนนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูฉากตาย3แบบนะฮะมาเราเริ่มจากอันแรกนะครับฉากตาย Boyfriend เวอร์ชันปกตินะฮะ เอก <laughs> การตายแบบ HD นะฮะอันแรกก็ผ่านไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปนะครับเอาละครับเดี๋ยวอันนี้จะมาดูฉากตายของ Boyfriend ในเวอร์ชั่นที่กำลังวิ่งอยู่กับโซนิกนะครับมาไปดูกัน <laughs> วงแหวนออกเพียบเลย เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเอ้ย อ๋อตอนตายเป็นแบบเหมือนในเกมโซนิกไงครับเวลาตายแล้วแบบตัวละครมันจะลงไปล่างจอนะอะไรประมาณนั้นเข้าใจทำเข้าใจทำสำหรับฉากตายสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวเรามาดูฉากตายของโซนิกกันนะครับ <laughs> เป็นฉากตายแบบหล่นลงข้างล่างเหมือนกันนะน่ารักดีว่ะ เอาละครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Friday Night Funkin' vs กับ Sonic Version HD นะครับเป็นไงบ้างครับน้องๆชอบกันหรือเปล่าฮะสำหรับพี่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำได้ดีมากๆเลยนะโดยเฉพาะฉากวิ่งกับ Boyfriend นะฮะแต่สุดท้าย Boyfriend ดันวิ่งไปชนอะไรแล้วก็บาดเจ็บแล้วก็ตื่นขึ้นมาสรุปเป็นแค่ความฝันนะแต่ว่า mod นี้ทำได้ดีมากๆนะฮะเป็นการแบบให้กำลังใจหลายๆคนนะในการที่แบบเฮ้ยคนเราไม่ต้องแข็งแกร่งจนเวอร์จนวังอะไรเกินเหตุนะฮะแต่ขอให้เราแข็งแกร่งเพียงพอสำหรับคนที่เรารักก็พอนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรก็ตามขอให้ประสบความสำเร็จนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเจออุปสรรคอะไรก็ตามอย่าท้อถอยนะครับให้เราเข้มแข็งไว้นะฮะแล้วก็พยายามแก้ปัญหาอย่างมีสตินะครับเอาล่ะขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พลAlmondBONนะฮะขอกำลังใจทุกคนด้วยการกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พลAlmondBONขอลาน้องๆไปก่อนครับแล้วเจอที่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ